สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nangmai ยิปซี channel นะจ๊ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาทำ random กันในหัวข้อเรื่องที่ว่า เรื่องราวความรักของคุณในวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เรื่องราวความรักของคุณในวันนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีอะไรบ้างในเรื่องราวความรักของคุณ ในค่ะ ในวันนี้คุณจะ มีเซอร์ไพรส์ มีเซอร์ไพรส์จากคนของคุณนะคะ คนที่คุณแอบรักแอบชอบ แอบคบแอบอะไรที่เป็นแบบ ไม่ชัดเจนนะ เป็นอะไรที่แบบไม่ชัดเจนนะในวันนี้นะ คุณเขาจะมีเซอร์ไพรส์จาก เขานะคะ คุณจะมีเซอร์ไพรส์จากเขานะ หนึ่งในกรณีแอบรักแอบชอบเนี่ย คุณจะมีเซอร์ไพรส์จากเขาอย่างแน่นอนจะมีการติดต่อมาจะมีการ action มีการตัดสินใจแล้วว่าจะ action สองถ้าเกิดเป็นสถานการณ์ที่ดีลกันแล้ว คุณจะพบเจอกับเขาโดย ไม่ได้นัดหมายเซอร์ไพรส์คุณเตรียมตัวไว้ดีๆเลยนะคะเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนนะ และถ้าเกิดคนที่ move on ไปแล้วก็จะมีข่าวข่าวเรื่องราวระหว่างเขาได้รับรู้เรื่องราวของเขา แล้วก็เขาก็ยังคิดถึงคุณมากเขารักคุณมากนะคะ ยังคิดถึงคุณอยู่และคุณกับเขาก็จะได้มีการ ได้รับรู้เรื่องราวของกันและกันนะสำหรับผู้ที่ move on กันไปแล้วนะ ในวันนี้นะจะมีสิ่งดีๆเกี่ยวกับความรักของคุณนะทั้งสถานการณ์หรือเป็นสถานการณ์อื่นๆคุณก็เอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณนะหมายถึงว่ามันจะแบบจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อ่ะโดยที่คุณไม่คาดคิดอะนะโอ้น่ะนะเพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยยังรักกันอยู่นะยังรักกันอยู่นะ ทั้ง สามสถานการณ์หรือทุกทุกสถานการณ์เลยนะคะเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ วันนี้คุณจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับเรื่องของความรักอย่างจริงแท้แน่นอน คุณจะสมหวังดังใจ คุณจะมีความสุข สิ่งที่คุณหวังไว้มีความสุขอย่างแน่นอนนะคะ แต่ก็พูดถึงความชัดเจนก็ยังไม่ชัดเจนหรอก แต่ก็จะได้แบบมีการพัฒนาความสัมพันธ์มีการ action อะไรอย่าง ต่างๆนะคะ ได้แบบรับรู้ถึงข่าวข่าวหรือได้มีอะไรเซอร์ไพรส์อ่ะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเกี่ยวกับความรักของคุณ คุณจะสมหวังอ่ะ คุณจะได้ดั่งใจเหมือนหมายถึงว่าแบบ คุณเป็นต่ออะไรอย่างเงี้ยได้แบบประมาณว่า ฉัน คุณ win อ่ะ ชนะอะไรเงี้ยแบบเขายอมคุณแล้วเขาแบบเขา รักคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดคุณจีบใครอยู่หรือคุณมีความหวังกับใครอยู่เนี่ย นั่นแหละจะเป็นจริงคือเขาตกหลุมรักคุณแล้วนั่นเองนะคะว้าวนะคะ ในวันนี้ทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เป็นวันพิเศษวันดีนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักของคุณอีกนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักของคุณอีกนะ มาดูกัน อือฮึ ว้าวนะ What's waiting for นะ คุ้มค่านะคะ forgiving and learning มีการให้อภัยซึ่งกันและกัน และคุ้มค่าที่จะรอนะคะ แล้วก็ pay attention to tell red flags คุณก็ รอดูสัญญาณได้เลย คุณรอได้เลย มันคุ้มค่าที่จะรอ มันแบบมันใช่อ่ะ มันใช่ มันถูกต้อง มันโอเค คุณรอดูทรายรอดูสัญญาณรอดู รอดู <laughs> รอดูทรายรอดูสัญญาณรอดู ส่งซิกส่งแนวจากเขาได้เลยนะคะ You deserve love ก็คุณก็แบบเป็นคนที่น่ารักอะ่ะ เขาตกหลุมรักคุณอย่างแน่นอน children คุณกับเขาจะมีความรักกันแบบเด็กๆ playfulness จะมีการมาออยมาออยนะคะ มีการแบบคือมี action จากเขาอะอย่างแน่นอน คือสิ่งที่คุณรอคอยอะมันเป็นจริงแล้ว เขารักคุณจริง ๆ แล้วอะไรแบบนี้นะ ความรักของคุณจะเกิดขึ้นนะคะ getting to know each other ก็คือแบบนั่นแหละ มีการได้ สานสัมพันธ์กันอีกนะอู้ express your love ได้รักกันอีกครั้ง ตกหลุมรักกันสังแล้วสังแล้ว flirt นี่ไงก็จะมาอ่อยคุณ เขาจะเข้าหาคุณอย่างจริงแท้แน่นอนค่ะ ฟินว่าว่าว่า keep an open mind นั่นแหละได้รู้จักกันได้ติดต่อกัน เพราะว่าคุณเป็น past life ไม่ใช่ past life สิเล เลอะไร release your ex release your ex ก็คือคุณเป็นคู่กันนะคะ หมายถึงว่าคุณเป็นคู่กัน แต่ว่า แบบ ก็ไม่ได้ถึงกับเปิดเผยนะ เป็นคู่กันแบบ รู้กันด้วย กันเองอะไรอย่างเงี้ย romantic feeling หมายถึงว่า คุณสองคนรู้กันเองสองคน เอาจะพูดตรงๆเลยแบบ ก็ยังไม่ได้เปิดเผยสถานะ เออ ก็ยังก็รู้กันแค่สองคนเขามีการ action จากเขาอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยได้ดีใจด้วยนะจ๊ะ trust นะ ก็คือนั่นแหละ แล้วก็วิธีคุณจะได้รู้จักกัน อุ้ย chemistry นะในบางรายก็แบบ ลึกซึ้งอ่ะ เออ มีการลึกซึ้งต่อกัน โอ้ยดีใจด้วยนะจ๊ะ ดีใจด้วยนะ ทีนี้ จะมาให้ ไพ่โชคชะตานะ มันเหมือนกับโชคชะตานำพาคุณกับเขาทั้งคู่มาเจอกันนะ ให้ไพ่โชคชะตาแทนคำพูดจากเขานะ จากเขาคนนั้นของคุณในวันนี้ไหน คะว่าเขาอยากพูดกับคุณว่าอะไร เขาอยากเซอร์ไพรส์คุณด้วยคำพูดว่า ตอนนี้นะฉันยังเลือกไม่ได้ แต่ถึงยังไงฉันก็รักเธอนะ ปล่อยไปก่อนแล้วค่อยคุยกันเรื่องอื่นค่อยคุยกันนะ ตอนนี้ก็ นิ่งๆไปก่อน แต่จะมีการ action แน่นอนดูกันไปก่อนนะ ไปกับฉันไหมหมายถึงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันพังทลายลงไปเนี่ย นะที่มันพังทลายลงไปเนี่ย ก็จะมีการแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ไปก่อน แต่ก็อยากให้คุณไปกับเขานะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะเลือกยังไม่ได้หรืออะไรก็ได้เขาก็ยังรักคุณ เขาจะมีการ take action มาอย่างแน่นอนนะ ความรู้สึกที่ดีเสมอ เพราะเขายังรักคุณนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดี I love you เขารักคุณค่ะนะจ๊ะ คิดถึงเหงาคิดถึงรอนะ ตัวจริงที่อยู่ในใจ ไม่รู้จะยังไงดี ก็เป็นอย่างนี้ไปก่อน จะมีการ action นั่นแหละยอมคุณคนเดียวนะ ถามฟ้า เขาเชื่อนะคะว่าคุณคือโชคชะตาของเขานะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ แต่จะมีการ action จากเขาอย่างจริงแท้แน่นอนค่ะ ก็จบไปใน random ในวันนี้นะคะแม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ จากนางไหม ยิปซีซีซี